ข่าวดีวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ รัฐแจกเงินสดอีก หนึ่งพัน บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลย เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะแจกเงินสดให้อีก หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็จะได้รับอยู่ทั้งหมด หนึ่ง กลุ่มด้วยกันนะคะ ที่จะได้รับเงินสดจำนวน หนึ่งพัน บาทนี้นะคะ แต่ว่าในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการโอนเงินให้ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ หนึ่ง กลุ่มนะคะ ที่จะได้รับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทนี้นะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ จะมีใครบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะคะ ทางรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังนะคะ ก็จะทำการโอนเงินเข้าให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์อยู่ทั้งหมด สาม กลุ่มนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มผู้พิการนะคะ ก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีดังนี้นะคะ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ เงินส่วนนี้นะคะ ก็กดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ ส่วนผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ และก็มีบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการเข้าบัญชีธนาคารจำนวน แปดร้อย บาทนะคะ และก็จะได้รับอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีก สองร้อย บาทนะคะ เงินส่วนนี้ก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ และก็อีกหนึ่งกลุ่มนะคะ นั่นก็คือผู้พิการที่เป็นผู้พิการที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปี แต่ว่าไม่มีบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มที่สองนะคะ ที่จะได้รับเงินในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะคะ นั่นก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะมีการโอนแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุดังนี้นะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ได้รับเงินอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือนนะคะ อายุตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ และก็อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ และก็กลุ่มสุดท้ายนะคะที่จะได้รับเงินในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้เช่นกันนะคะ นั่นก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ปีนะคะ ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเดือนละ หกร้อย บาทต่อคนนะคะ ต่อเดือนด้วยนะคะ และก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะที่ในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะคะ กลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีธนาคารจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ และก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ